ผักค่ะ ผัดผัก ผัดผักคะน้า พริก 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 ลืมเอาพริกมา มีคนเฮ็ดให้กินละ มีคนเฮ็ดให้กินละค่ะ มื้อนี้พักผ่อน บ่เฮ็ด ใส่พริกละค่ะ ใส่พริกแล้ว คะน้า คะน้าหวาน แม่นบ่พิมพ์ คะน้าหวาน คะน้าหอม
เห็ดหอม
คะน้าเห็ดหอม ป๊าด เพิ่งเคยเห็น คะน้าเห็ดหอม เพิ่งเคยได้ยินชื่อ พี่น้องเอ้ย เบิ่งแม่ข่อยล้างหน้า ทาแป้งดูก่อน โอ้ งามแล้วแม่ แม่งามแล้ว เจ้าทาหยังน่ะแม่ ทาครีมภูเขาพี่น้อง ครีมภูเขาสมัยเก่า ป๊าด หน้าขาวเปิ้นเวินแท้วะ ฮะ โอ้ ปานผู้สาวน้อยขึ้นใหม่แท้วะ เออ ใส่เบิ่งหน้าน่ะ ใส่เบิ่งน่ะ โอ้ ผู้งามแท้ หน้าขาวเปิ้นเวินแท้วะ <laughs> ยิ้มละ
อันนี้ใครแม่เขียว แม่เขียวบอก
เมนูตอนแลงค่ะ เมนูตอนแลงผัดผักคะน้า อันนี้ก็หนังพองค่ะ จี่หนังพอง เอ้ย กินหนังเขายังเด้อพี่น้อง กินหยังเขาเบิด เว้าผิด กินหอยเขายัง กินหนังเขาเบิด เว้ย แต่แซ่บบ่พี่น้อง เฮ็ดชิ้นน้อยๆ เลย มันค่อยหยำได้ ค่อยหยำได้ เมนูอีกเมนูหนึ่งเลย ยำหมูยอค่ะ แต่ยังบ่ยำ ตำน้ำยำค่ะ ตำน้ำยำ ยำหมูยอ ยำหมูยอ ช่างทรายก็ปลูกเองค่ะ ทรายก็ปลูกเอง เอาขยี้ ขยี้ให้น้ำตาลละลาย ระวังตะเด็นเข้าตาท่านแล้วล่ะบัด พี่น้อง หมูยอห่อหนึ่งค่ะ หมูยอห่อหนึ่ง เอายายเข้าไปส่งในห้องละ หน้าขาวละ เข้าไปทางในละ ครีมกระแตกค่ะ สมัยเก่า ใส่แต่ครีมภูเขานี่ล่ะพี่น้อง หมูยอใส่บัดนี้ค่ะ เฮ้ย ซั่วบัด สู้เลี่ย สู้เลี่ย เมนูตอนเย็นค่ะ เมนูตอนเย็น โซเล่ โซเล่บัดนี้ค่ะ อ๋อ คน
เผ็ดปะ แดง
ชิมมันจ้ะ ใส่ เฮ้ย บัดนี้พี่น้อง ตำน้ำยำได้ๆ แล้วก็ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว เมนูยำหมูยอผัดผัก หนังพอง อาหารมื้อนี้ค่ะ แซ่บบ่ บัดนี้กินข้าวกันเด้อ บัดนี้พี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชมค่ะ